อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายอีโรเซอร์วันนี้ผมอยู่นี้ผมก็อยู่ในเกม DayZ นะครับ เป็น mod ของเกม Arma สอง แล้วก็ Arma สอง Operation Arrowhead นะ ซึ่งเป็นภาคเสริมของ Arma สอง อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเชอร์นากอตแล้วตอนนี้ผมจะทำยังไงให้หนีซอมบี้พวกนี้ได้นะฮะ ต้องมาดูกัน เฮ้ย Why Oh God why โอเค ผมก็ต้องหนีซอมบี้พวกนี้ก่อนนะ เนื่องจากไม่อยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเค ลื่นขึ้นเนาะ ลื่นขึ้นมากนะฮะ มันเกิด ตอนนี้เกิดมา มันมีให้แค่ปืนกระบอกเดียว แล้วก็ของในกระเป๋าก็มีพวก bandage แล้วก็ map นะครับ ซึ่งเป็นของค่อนข้างจะจำเป็น ผมขอลดเสียงก่อน
Cannot fire.
อือหือ ดัง เหี้ยๆ
Cannot fire.
อืม ไมโครโฟน ดังๆไว้ก็ได้ครับ
Cannot fire.
โอเค โอ้ยโอ้ยมันก็ยังดังอยู่ดีอ่ะ
Cannot fire.
กูลืมเปลี่ยน music เออ
Cannot fire.
ประมาณนี้ โอเค นะ หวังว่าไม่มีตัวอะไรตามมานะ บ่ะ ถามว่ากอไก่ไปไหน กอไก่ยังไม่ปิดเทอมนะครับ แต่วันนี้มันก็วันเสาร์ ซึ่งแม่งบ้า Battlefield อยู่ แล้วเออผมชี้แจงไว้ในคลิปนี้เลยนะว่า ไปที่สามนะฮะ คลิปนั้นเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากจะ spoil เนื้อเรื่องมากนะฮะ กลัวว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่แบบ ไม่ มันไม่ มันไม่เฟี้ยวอ่ะ <laughs> ทุย นะ กลัวมันแบบว่ามันจะแบบเป็นการ spoil เกมมากเกินไปนะฮะ ไปซื้อของแท้เล่นกันดีกว่านะครับ ชิวๆ ราคาก็หนักกระเป๋านิดนึง แต่ก็ได้นะ ก็ถือว่าพอจะรับไหวอยู่ แต่ตอนนี้ซอมบี้มันช่างเยอะเหลือเกิน กูจะโดดตกน้ำดีไหมเนี่ย โอ้หันหน้าเข้าน้ำเราเฟรมตก ไม่นะ โอ้ไม่ คอมฉันอัปเกรดมาแล้วยัง ยังไม่แรงพอที่จะเล่นเกมนี้อีกเหรอเนี่ย เล่นนะมันลื่นๆเลยครับ อือหือ หันหน้าเข้าเมืองแล้วเฟรมโคตรตกเลยอะนะ โอเค จะลองเข้าไปรูทของที่นั่นนะฮะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ยานพาหนะนะฮะ แล้วทำไมมันหันหน้าเข้าเมืองแล้วเฟรมมันตกอย่างนี้เนี่ย นี่ปรับภาพต่ำแล้วนะฮะ ถือว่าต่ำแล้วนะฮะ ไม่ต่ำสำหรับกูแล้วนะฮะ เออ นี่มีของอะไรไหม โอเค เปิดเข้าไปดู มี Makarov Mag แล้วก็ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Mag อันนี้เป็น เอ็ม เก้า เอส ดี นะฮะ ซึ่งมันใช้ด้วยกันไม่ได้ ตรงนี้ก็ อ่า พาต้าเก็บไปก็ได้ครับ ค่อนข้างจะจำเป็นอยู่ โอ้โห ส่วนในนี้มันเข้าไม่ได้ครับ ข้างในไม่ต้องไปเข้ามัน เพราะผมเคยเสี่ยงเข้าไปรู้แล้วครั้งนึง เกะข้างในเกมมันไม่ให้เข้ายังไงมันก็เข้าไม่ได้ นะฮะ stand alone อาจจะเข้าได้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป ถ้าผมมี sniper ผมจะขึ้นไปนะ ไปหาคนยิง แต่เผอิญว่าผมไม่มีนะ ไม่ต้องเผอิญหรอก ใครเกิดมาแล้วมันจะมี sniper เลยฟะ โชคดีนะนั้นเบยเหรอ ฮึบ อืม ค่อนข้างห่างนะครับ อู้ ไม่ห่างละ อย่างนี้มันมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ เช็คหลัง โอ้ เช็คหลังมีสองตัวนะฮะ ผมเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย โอ้โห นี่มันก็เดินลันลาข้ามถนนมานะ โอเค ผมเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัยจริงๆอะแหละ ข้างหลังมีทางไปไหม ถ้าไม่มีทางไปก็ต้องอ้อมยาวครับ เพราะว่าไปทางเนี้ยไม่สวยแน่ๆ อ่า โอเค เฮ้ย เฮ้ย เสียง อย่าทำให้ฉันกลัวสิ ฉันกลัวนายนะ โอเค เคลียร์ครับ ไม่เคลียร์นะ ตรงนู้นหมายถึงบริเวณรอบๆนะฮะ ถามว่าทำไมคลิปนี้ผมซีเรียส มัน มัน มันควรจะซีเรียสนะครับ เกมอย่างนี้ จะให้ใครมันจะไปนั่งยิ้มได้นะ เกม Survival โอ้ เจอขวาน เยี่ยมเลย อ๋อ take take อ่ะ take โอเค อุ้ย เฮ้ย มาจากไหน มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย เรียบร้อย งงงงงง เดาเลยมันต้องมาอีก ฉะนั้นผมออก โอ้ มีตัวยอกแยกยอกแยกงอกแงกอยู่ทางนู้นนะฮะ ตัวหนึ่ง ซึ่งผมจะขออ้อมมาเข้าข้างหลัง เพราะทางหน้ามันเข้าไม่ได้ มันติด โอ้ย มันเป็นอิมตี้ใช่ไหม มันเป็นเจอรี่แคน ไม่รู้มีน้ำมันอยู่ข้างในหรือเปล่า ถึงมีผมก็ไม่เก็บครับ เพราะรถเกมนี้มันค่อนข้างจะหายากอยู่นะฮะ โอ้โว้วโว้วนายเก่งเกินไปแล้วนะ โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม มันเห็นได้อะไรอะไรรัศมีที่โคตรไกล โอเค ผมได้ bandage ซึ่งไม่จำเป็น มันก็ไม่ค่อยจะประเทืองปัญญากับผมเท่าไหร่ ไม่ reload นานจุง โอเค หวังว่ามันจะไม่ลุกแล้ววิ่งมาหาผมนะ โอเค ถ้าเกิดมันวิ่งมาเยอะๆก็ต้องมีโกยกันบ้างอะนะฮะ กลางเมือง ซอมบี้ เคลียร์ มั้ง ค่อนข้างเคลียร์นะฮะ ไม่รู้จะมีคนอยู่หรือเปล่า แต่จากการเดาไม่น่ามีนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ของเชอร์นากอตมันไม่ค่อยจะมีคนอยู่แล้วแหละนะผมวิ่งมากลางถนนอย่างนี้จะเจอซอมบี้หวด นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำว่าจะเจอซอมบี้หวดเอาหรือเปล่า แม่งแม่งมากันเต็มเลย ไม่โดนอีกต่างหาก โอ้ฟาก โอ้โห ข้างหลังก็มี ได้เลิกวิ่งแล้วครับ ได้เลิกวิ่งแล้วครับ ไปครับ โกย ลากให้เร็ว มีที่สูงก็ต้องขึ้นแล้วครับตอนนี้ อือหือ โอ้โห วิ่งมาแต่ไกล ล็อกหลบ อือหือ ล็อกหลบ นี่มันเห็นในหนังสแตนอโลน แต่ช่างแม่งก่อน ตอนนี้คือ เฟรมตก แล้วหาที่สูงขึ้นไม่ได้นะฮะ คือ อืม นี่ วือตืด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 ปิดประตูไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วกู มาเช็คของ ในนี้มีอะไรบ้าง เอ่อ ไม่มีอะไร ที่ประเทืองปัญญากับเราเลย งั้นเราออกครับ ไปแล้ว แต่แน่ๆแน่ๆโอเค ตรงนี้มีคนมาจุดไฟไว้นะฮะ ซึ่งผมยังไม่มีเนื้อ ถ้ามีเนื้อผมจะคุกมีทันที เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มเลือด ไอสัตว์เฟรมตกอะไรขนาดนี้ โอ้ มัน มัน มันตกแบบไม่ธรรมดาครับ ในนี้ถึงมันจะมีของน่าสนใจอยู่แต่ผมขอลาไปก่อนแล้วกัน เพราะผมจะขอวิ่งทะลุนะฮะ แล้วไปที่นู่นก่อน เพราะว่า โอ้ ตรงนี้ก็มีไฟติด เฮ้ย ผมวิ่งไปไฟ station ตรงนู้นดีกว่าวะ เอ๊ะ หรือว่าซอมบี้ผมมัน มันหลุดแล้ว กลับเอาของในบ้านนั้นครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านที่มีของเยอะแยะเลย โอเค โอ้ นี่ไง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โอเค แต่ โอ้ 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 มาไม่ได้เลย มาไม่ได้เลย ไปไฟเตเลยครับ อยู่ไม่ได้เลยตรงนี้ อยู่ไม่ได้เลย จริงๆ อย่าอยู่เลย อยู่ไปเอาชีวิตมาทิ้งครับ โอเค ถามว่าทำไมกูไม่เล่นกับเพื่อน ไม่มีผู้ใดเล่นกับกูเลยนะฮะ ใครอยากเล่นก็สนใจ add Skype มาได้นะครับ Skype ผมรับหมดนะ แต่เฟซผมจะเลือกรับนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยขอให้มานะครับ add มาเถอะ <laughs> add มาเถอะ อ่า ไม่เอาเดี๋ยวคนสวยโกรธนะฮะ ไม่ดีไม่ดี โอเค แต่ตอนนี้ผม เออเจ้า What the hell โอเคนะฮะ กลับมาหลังจากที่เราโดนเตะหลุดไปเมื่อกี้นะฮะ โอเค ไปไปไป โอ้โห โอ้โห ไฟสเตย์ไม่มีของเลย พระเจ้า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมเพิ่งดิผมเพิ่งโดนเตะออกไปนะเมื่อกี้ มันเลยทำให้ไม่มีของเลย แม้แต่อย่างเดียวนะครับ เซ็ง ทำไมวะเนี่ย งำ โถย มานี่หวังจะมีปืนสักกระบอกสองกระบอกนะฮะ อะโถ ของไม่สเปา ถ้าผม ถ้ามันเป็นอย่างที่ เอ่อ ทาง คาร์ลอสไทยบอกนะ ให้ผมอยู่ตรงนี้วนเวียนอยู่ตรงนี้สัก สามถึงห้า นาทีนะฮะ ของจะสปาว ซึ่งไม่รู้ว่า ผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ เพราะว่าเมืองนี้แน่นอนว่าต้องมีซอมบี้แน่นอน เราเยอะด้วยครับ อืม วิ่งวน นี่ก็ถึงระบบซอมบี้เลสซิ่งแล้วนะฮะ วิ่งวิ่งหนีกันให้วิ่งวนหนีหลุด ทำให้ซอมบี้หลุดกันอย่างจ้าละวันนะฮะ มาหรือยังของ ของของของ ยังไม่สปอนอีกโด ยังไม่มีฮะ โอ้ what the fuck โอ้ นี่มันซอมบี้นี่นะ หรือผมจะวิ่งกลับไปบ้านแดงก่อนดี โอ้โห มันมาดักหน้า โธ่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปบ้านแดงก่อนก็ได้ครับ อู้ วิ่งเข้ามาในนี้ทำไม ไปออกข้างหลังได้นะ <coughs> แบบเป็นไปได้ยากมากที่จะหลบซอมบี้ในนี้ เป็นความคิดที่โง่ที่สุด โอเค แล้วคำถามผมคือบ้านหลังนั้นอยู่ตรงไหน อ๋อ ตรงนู้นนะฮะ อืม ที่ผมอยากจะได้ตอนนี้ก็คือ อาวุธไว้ป้องกันตัวสักกระบอก สองกระบอกนะฮะ โอ้ ยังตามอีก เหนียวแน่นจริงๆพวกนี้ อ้าว ตรงนี้ก็ไม่มีของ โธ่ เวรกรรมชีวิตกู โอ้ย ของมันไปไหน โอ้ มันไม่น่าจะมีคนมาลุด เอ้ย เฮ้ย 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 ใช่เล่นนะเนี่ย นี่มัน เฮ้ย เออ เยี่ยม ไม่ใช่ อืม เทค โอ้ เยี่ยม นะครับ ได้กระเป๋า ทั้งๆที่ผมไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร ฮะ กระเป๋าเอาไว้เก็บของสิฟะ แต่คือตอนนี้ที่นี่ไม่มีเผือกอะไรเลย โอ้ยโอ้ยเอาเอาหัน หันกล้องไม่ได้ ในนี้ก็ไม่มีเผือกอะไรเลยเหมือนกัน โอเค อย่างน้อยได้ปืนมา เอ้ย ไม่ใช่ ได้กระเป๋ามาใบหนึ่ง ก็คุ้มนะ เอ้ย ในตัวผมน้ำ ยัง ยังไม่หิวน้ำเนาะ ก็ อ๋อ ข้างล่าง แต่แต้นไม่ใช่ลงไปมีซอมบี้ยืนต้อนรับอยู่นะฮะ อย่างนั้นผมก็ไม่เล่นด้วยนะฮะ เกมอะโถ โอ้อุ้ย เฮ้ย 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 วิ่งทำไม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ สักอย่าง โอเค เดี๋ยวผม กลับไปดูไฟ station กันดีกว่า โอ้โห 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 เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กูเลย มึง มึงมาแบบนี้มึงเซอร์ไพรส์กูเลย โอ้โห ตกใจ ตกใจเลย โอ้โห เมื่อกี้อะหัวใจผมลงไปอยู่ที่แม่ตีนนะฮะ โอ้โห โอ้โห มึง เยอะไปไหม คือผมต้องรีบเช็คเลยครับ แน่ๆเลย รีบเข้ารีบออกเลย เพราะอย่างนี้ไม่ดีแน่นอน แต่การที่เราได้กระเป๋ามาใบหนึ่งก็โอเคนะ แต่ผมกลัวของมันจะยังไม่เกิด ซึ่งมันก็ยังไม่เกิดจริงๆด้วย ฉะนั้นผมจะ โอ้โห ข้างหลังก็มี อือหือ วิ่งวนแล้วครับตอนนี้ แผนวิ่งวนมาแล้ว โอ้โห แล้วแม่งยังติดอยู่ข้างใน โอ้โห บานเต บานเบย วิ่งเลยครับ ไวเลยครับ อยู่ไม่ได้เลยครับ อือหือ มาอย่างนี้กูก็แย่นะ โอ้โอจะกระตุกอีก โอ้ โอ้ fuck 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 โอ้ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะหลุดทั้งเซิร์ฟนะฮะ พอผมเข้ามาเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่เลย เข้าโบสถ์ครับ รีบเช็ค รีบ รีบเช็คแน่ๆ เพราะ อ๋อ ตรงนี้ก็มีบ้านนี่หว่า โอเค โบสถ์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  ในโบสถ์ไม่น่าจะมีอะไรนะ จะมีเรียนฟิลหรือไม่ก็ หรือไม่ก็มี เอ็ม ไนน์ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ โอ้ ผมเจอโซดา เยี่ยมเก็บมาเลยฮะ เพราะว่าเราวิ่งเนี่ย คอแห้งแน่ๆ เนี่ยคือมาคารอฟ โอ้ นาฬิกา เยี่ยม แล้วก็เช็คตามตรงนี้ ว่ามัน เอาเกือบติดแล้วไม่ละกู ใครทัก Skype กู cast เกมอยู่ โอ้ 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 ไปแล้ว โอ้โห อือหือ เสียง โอเคครับ <coughs> วิ่งลอดอุโมงค์ไป เผื่อจะพ้น ซึ่งแม่งก็ไม่พ้น โอเค เจอซูเปอร์มาร์เก็ต ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ เอ่อ เชนากอตมากนักนะฮะ แต่ที่รู้เนี่ยมันคือมันมีซอมบี้ เยอะด้วย ครับ เยอะด้วย โอเค ของใน โอ้ มี crossbow แล้วก็มีอะไรสักอย่าง ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะประทังชีวิตผมได้ เป็นกระเป๋านะฮะ เฮ้ย มึง มึงทำอย่างนี้กูก็แย่นะ ฮีทแพ็ค เก็บไว้หน่อยก็ดีครับ ที่ผมกลัวตอนนี้ก็คือ ซอมบี้มันจะฉลาดเปิดประตูได้หรือเปล่า โอเคเจอ นี่นะ เป็น อ่า กล้องสองทางไกล เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ชิบหายละ ทางนี้ก็ มีอะไรไม่รู้ มีเป็นแมปซึ่งผมก็มีแล้วนะฮะ โอ้โห กะแล้วมันต้องเดินทะลุเข้ามาได้ งั้นผมออก มึงเข้ากูออก อุ้ย ตรงนั้นมีอะไร อ๋อ เป็นกระเป๋า ซึ่งไม่ได้ประเทืองปัญญาผมเท่าไหร่ ไฟเตอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงนู้นนะ โอเค ผมจะวิ่งทะลุบ้านสีแดงนี่เพื่อ ซึ่งมันไม่ มันไม่ค่อยมีของหรอก มันไม่ค่อยมีปืนหรอกนะฮะ ถ้าจะเอาแบบปืนใหญ่ๆจริงๆอะต้องไปเอา fire station นะฮะ ซึ่ง ทางเข้ามันอยู่ตรงไหน ซึ่งมันอยู่เนี่ยแหละ แต่ทางเข้ามันอยู่ตรงไหน คือถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ย คือผมจะตัดจบ ตรงนี้นะฮะ หลังจากที่ผมขึ้นไป อ้า ของเกิดแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่า นี่แหละที่ต้องการครับ ปืน ใช่ ปืน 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 กึบนี่นะฮะ ได้ปืนมาใช้กันแล้ว โอ้โอ นี่มันคืออะไรฮะ มันคือ อ๋อ มันคือคล้ายๆเนื้อหรือเปล่า ลองลองเก็บไปดู ตรงนี้ก็เป็น แบน เอ่อ แบนเดด อ่ะฮะ ข้างบนก็ว่างเปล่า นะครับผม งั้นผมขอตัดจบคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะครับ ก็ โอ้ ก็เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ นี่ได้ปืนมาใช้แล้วนะ เป็นลูกซองมีแปดนัดนะฮะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บนี่ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายบาย เย่